สวัสดีครับผม กับอีสานสายชิวครับมื้อนี้เดี๋ยวพามาเบิ่งร้าน ตกปลาผมครับ ร้านขายเหยื่อ อุปกรณ์ตกปลาครับผมเนี่ยมีกระสัง นะครับ ร้านน้อยๆครับ เครื่องปั่นครับผม ปั่นเหยื่อเนาะ นะครับผมมาในร้านก็สิมีพวก เหยื่อตกปลาครับกับพวกเบ็ดพวก ตะกร้อนะครับผม นี่ ร้านเล็กๆครับผม กำลังเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆ ของกระบอกท่านได้หลายครับ มีประมาณนี้แหละนะ หลักๆก็ที่เป็นนี่ครับพวก อาหารพวกเหยื่อปลาหนาดินนะครับเนาะ มีหัวทิ่มมีลุงครับ มีโปมีโอเมก้านะครับ ประมาณนี้นะ ข้าวขัวพวกเบ็ดพวกตะกร้อตะข่ายนะครับ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับ เดี๋ยวผมสั่งพวกเอ็นพวกหยังมาอยู่อาจสิได้บ่อื่นนะครับผม นี่ก็สั่งยาวนะครับ อันนี้มันก็เป็นความมักนะครับเนาะ ปกติไปหาตกปลานั่งชิวๆอยู่แล้ว นะครับ ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปครับผมเดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับ ใกล้แล้วล่ะจะได้เฮ็ดเต็มคลิปเต็มตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดนะครับ เดี๋ยวรอชมครับวันนี้ล่ะอีกบ่โดนนะครับเดี๋ยวจะไปบรรยากาศ กินข้าวปลาอีกนะครับผม ขอบคุณครับติดตามสายชิวเด้อ